ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการตอนกิ่งไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับ ขั้นแรกวิธีเลือกกิ่งนะครับ เราจะเลือกกิ่งจากต้นที่ลักษณะ ต้นใหญ่นะครับ ต้นอ้วน จะทำให้กิ่งแขนงเขาใหญ่ ทีนี้เราเราดูอย่างไรว่าพร้อมที่จะออกราก ให้เราดูที่ นี่นะครับ ใต้กิ่งแขนง เขาจะเห็นรากจะเริ่มปริ พอกาบหุ้มกิ่งแขนงที่โคนกิ่งเนี่ยเริ่มบวมก็คือรากพร้อมจะออกละเราก็เริ่มลงมือตอนได้ ถ้ามีกิ่งแขนงเล็กๆทำให้เกะกะในการตอนเราสามารถตัดออกได้นะครับไม่เป็นไร ข้อดีของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านี่สามารถตอนกิ่งแขนงได้หรือชำกิ่งได้นะครับ วิธีการตอนก็ไม่มีอะไรยากนะครับเราเตรียมขุยมะพร้าวที่ว่าเราแช่น้ำไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับให้เขาอิ่มน้ำนะครับแล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติก นะครับ ไผ่รากเขาเราอยากได้เยอะเราก็ใช้ตุ้มใหญ่หน่อยแต่ถ้าเกิดตอนกิ่งอื่นๆที่เป็นผลไม้ส่วนใหญ่จะใช้ตุ้มเล็ก แต่ไผ่นี่ อยากได้รากเยอะๆก็จะใช้ตุ้มใหญ่นะครับ พอ กรีดผ่า ผ่าตามภาพนะครับแล้วก็จับหุ้มได้เลยนะครับ แล้วก็มัดเชือก ให้แน่นอย่าให้ขยับรากจะได้ไม่สะเทือน พอโคนกิ่งเขาได้รับความชื้นจากขุยมะพร้าวรากจะเริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆทุกวันนะครับ เราจะตัดต่อเมื่อรากเต็มถุงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ การมัดเชือกนี่ เรามัดให้แน่นนะครับ จะมัดสักสองเส้นนะครับจะได้แน่นหน่อย ฤดูการตอนกิ่งส่วนใหญ่จะทำในหน้าฝนนะครับเพราะว่าความชื้นในอากาศเยอะจะทำให้รากเขาออกง่าย แค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ
อันนี้ต้นอายุเท่าไหร่นะคะพี่
ต้นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าต้นนี้อายุประมาณปีครึ่งครับ
ไม่ถึง หนึ่ง หนึ่งปี ไม่ถึงครึ่ง ต่อเลยค่ะ กิ่งไหนอีก
ทีนี้เราก็จะดู กิ่งเพิ่มนะครับดูกิ่งไหนที่ว่า โคนกิ่งเขาเริ่มปริเราก็ตอนได้กิ่งนี้ก็เริ่มละนะครับบวมๆละก็สามารถตอนได้ แต่ถ้าเกิดเขายังเรียบอยู่เราอาจจะยังไม่ตอน ก็ทำการแต่งกิ่งแขนง ถ้ามีน้ำเยอะเกินไปก็บีบออกได้นะ ให้เหลือความชื้นพอดีพอดี ไม่มีอะไรนะครับก็แค่ว่าหุ้ม ให้ขุยมะพร้าวชิด แนบชิดกับโคนกิ่งแขนง มัดให้แน่น อ่าวันนี้เราก็สาธิตให้ดูสองกิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับที่ได้รับชมครับ